นะ
ถอดสดสดเลย
บันทึกคลิป
9 นาทีเลย เหลือนาทีหนึ่ง
มนต์ทางนี้ครับมนต์เอา อันนี้ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ครับยังไปไหนอยู่ มนต์ครับมนต์
เดี๋ยวนะ
มนต์ทางนี้ ไปจุดเทียนเอาไปประเคนน้ำมันก่อนประเคนน้ำ
ลูกน้องเขาบ่ทัน บ่ทันพ่อสามีจะไปนั่น
ไปแล้ว
คนเดียว
คนเดียว
ยายาง ลุกสองคนเลย จุดเทียนซ้ายเทียนขวาแล้วก็เทียนค่อยจุดธูป
พนมมือแล้วเอา ไปภาพธูปเทียน
แช่ไว้นิดนึงให้มันติดเป็นทีกัน
โอเค โอเค
ติดจุดจุด
ลมแรง ลมแรง
ตีใหม่ๆว่าเป็นยังไง
ทำไมลมแรงจังวะ
แล้วเราจุดพอเป็นพิธี พอ พารับศีลต่อ พารับศีล
เตรียมช่วยพารับศีลนะฮะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ
เปิดไปแล้ว
เปิดแล้วครับพ่อ เปิดแล้ว
สักกาเรนะ
ดังครับ
ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ
เปิดแล้วครับ
ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มายังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมมันังนิธิตัง
อาภันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาธิรังวิโสทะเย
วานโมพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวา
อัมหากันเจวา
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจา
อาทินันจา
ญาตกานัง
ญาตกานัง
อารักตานั ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร จตุปัจจัย ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าด้วย
แก่ญาติของข้าพเจ้า
มีพ่อสินกองเกิด
มีพ่อสินกองเกิด
แม่ผากองเกิด
แม่ผากองเกิด
นายอุกิจกองเกิด
นายอุกิจกองเกิด
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
เมื่อท่านตกทุกข์
เมื่อท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
เมื่อถึงสุข
เมื่อถึงสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สุทินนัง
สุทินนัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยาวะหัง
ขยาวะหัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
ขอโมทนาทานด้วยกันทุกตนทุกคนเทอญ
สาธุ
อย่าอ่านถวายองค์หลวงพ่อ นั่นแหละก็ถวาย ลุกเลย ลุกเลย อยู่ข้างหน้า ถวายดอกไม้ ถวายดอกไม้ปัจจัย แล้วก็ไทยธรรม ถ้ามีดิโพมีส้มนะ ยกถวายหมดเลยนะ เตรียมสิกรวดน้ำเด้อ
เมื่อตั้งจิตตั้งใจ รีบกรวดน้ำรับพร บุญมันเกิดอยู่ไส บุญมันเกิดอยู่ในใจนี่เด้ บ่เกิดอยู่ทางอื่น นั่งอยู่นี่เกิดอยู่ใจกับทุกคน น้ำเดี๋ยวมาหยาด เพิ่นเทียบไว้กับโตบุญ สิ่งรองรับ เพิ่นเตรียมไว้กับผู้เฮาอุทิศไปให้ จั่งบอกเจ้าว่าไปสองสามคน พระอาจารย์แล้วก็สิมานี่ล่ะ มาเอาส่วนกุศลที่ลูกอุทิศให้ พอพระเพิ่นอนุโมทนาจบลงไป เราก็ได้ไปแล้ว คันได้ไปแล้วส่วนนี้ เราสิมาเอาอีกบ่ บ่ แล้วโลด เราสิเคลื่อนจากภพนี้ จากภพเฮาเป็นอยู่นี่ ก็สิยับขึ้นไปอีก ในภพภูมิต่างๆ นอกจากว่าไปเป็นเวมานิกเปรต มาเบาอุทิศไปให้ก็บ่ได้ เพราะว่าผลกินผลทานเราบ่มี บวชเวมานิกเปรต ยามกลางคืนก็เสวยสุข ยามกลางเว็นก็เสวยทุกข์ ลำบากลำบน เปรตพวกนี้ ถ้าหากว่าต้องเฮาอุทิศให้พ่อใหญ่จารย์นี่ ภาษาบาลีเพิ่นเอิ้นว่าปรจัตตูปชีวี พอได้ปั๊บ เราก็เคลื่อนจากภพนี้ไปเลย แต่เราสิไปภพใดภพใด หรือเราสิกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ได้ แต่สำบาย เอาตั้งจิตตั้งใจเด้อ บุญมันบ่อยู่กับขันน้ำแก้วน้ำขวดน้ำเด้ มันอยู่กับใจของเฮานี่ล่ะ ตั้งใจดีๆ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ชยสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถิ ภะยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ,
rakkhantu sabbadevatā,
sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.